สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเช่นเคยครับกับลุงตึง บนช่องลุงตึงพราม ทาง YouTube วันนี้ลุงตึงจะมาพูดถึงเรื่องการขยายหัวเชื้อนะครับเพื่อนๆเจ้าหัวเชื้อของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราใช้เราอย่าใช้ให้หมด เราต้องขยายหัวเชื้อเข้าต่อต่อไปครับ เจ้าประโยชน์ของเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันมีมากมายเหลือเกินครับเพื่อนๆมากจนเกินที่จะหาคำมาบรรยายได้ ไปเทใส่ บ่อกุ้งบ่อปลา ปลาก็เจริญเติบโตแข็งแรง ไม่มีโรค ไปเทใส่ ถังส้วม ก็ กลิ่นเหม็นก็จะหายไป ไปเทใส่ วัตถุอินทรีย์ มันก็จะช่วยย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะฮะ สลายพวก เศษ หญ้า เศษ อะไรล่ะเศษขี้ ขี้วัวขี้ควายพวกนี้ครับ เศษใบไม้เอามา กองทับถมกันไว้แล้วเอาตัวนี้เทลงราด มันจะทำให้เขาย่อยสลายได้เร็วขึ้นประโยชน์ของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ต้นกำเนิดเขาก็มาจากทางฝั่งญี่ปุ่นนั่นแหละครับนักวิจัยของทางญี่ปุ่นเขาได้ทำการวิจัยมานานแล้ว ว่าทำยังไงถึงจะให้ดินนี้กลับมาเป็นเหมือนธรรมชาติในป่าในเขานะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยต้นไม้ก็ก็งาม ก็เจริญงอกงามนะครับมันจะเป็นลักษณะนั้นเขาจะเลียนแบบธรรมชาติ แล้วประโยชน์ของเขาคือช่วย ชะล้างสารพิษสาร ไกลโฟเซตพวกนั้นนะครับกับสารฆ่าหญ้านะ ที่มันเป็นพิษต่อ ต่อดิน นะเพื่อนๆนะ แล้วแล้วลุงตึงก็จะมาแก้ไขข้อมูลสัก สักเล็กน้อยนะครับ คือ เขาจะให้ประโยชน์ ทางดินมากกว่าทางใบนะฮะเพราะว่าเขาเป็นตัวย่อยสลายจุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้เขาจะเป็นตัวย่อยสลาย พวกเศษ ใบไม้นะครับเศษขี้งัวขี้ควายเศษ วัสดุ เอ่อ พวก อะไรล่ะ ที่เรามากองครับกองทับถมกันนะครับใบวงใบไม้พวกนั้นครับนี่ เขาจะเป็นตัวย่อยสลายแต่ถ้าเราให้ทางใบมันก็ไม่มีอะไรให้มันย่อยสลายนะนะ ทางใบเหมือน ใบพวกนี้นะลุงถึงมาแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับ คือ ประโยชน์ที่จะได้มากที่สุดคือการ เอาให้ทางดินครับเเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เวลาเขาออกจากขวดแบบนี้ อ่าเขาจะหาที่หลบนะครับไม่เหมือนอยู่ในขวดนะครับ เออมันจะเป็นตัวเล็กๆๆๆหลาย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  หลายล้านตัว <laughs> จุลินทรีย์อยู่ในนี้นะเออแต่ถ้าเวลาเมื่อไหร่ที่เราเอาไปผสมน้ำแล้วเราเอาไปราดลดลง โคนต้นไม้โคนต้นพืชของเรานะฮะเออเขาจะหาที่หลบคือเขาจะไปหลบอยู่ตามอ่ารากไม้เออมันก็เลยไปทำให้รากไม้ของเรานี้ แตกราก อ่ารากมันจะหากินได้ไกลขึ้นเออมันก็เลยทำให้ อ่าพืชของเราไม่ว่าจะเป็น กัญชาหรือกระท่อมหรือว่าทุลงทุเรียนหรือ พืชผลไม้ต่างๆนะครับอ่าแม้แต่ผักไอ้ที่ปลูกประดับปลูกสวยงามพวกนั้นนะเออ มันจะไปย่อยสลายอ่าปุ๋ย ปุ๋ยคอกที่เราให้ รอบ โคนต้นพวกนั้นเราเอานี้ เราเอานี้ผสมน้ำแล้วเราก็ลดอ่ามันจะทำให้ อ่าเศษวัสดุเศษพืชเศษ อ่าขี้วัวขี้ควายพวกนั้นอ่ามันจะไปย่อยสลายได้เร็วขึ้น อ่ามันจะไปทำให้เป็นฮิวมัสนะประมาณนั้นอ่าแล้วพืชเราก็จะกินได้ทีนี้มันจะไม่เหลืองเออ อ่าถ้าเราเอาขี้วัวขี้ควายพวกนี้เอาไปใส่เลยอ่าถ้าเราไม่พักไว้ก่อน เป็นเดือนเป็นปีพวกนั้นเออมันจะทำให้ต้นไม้ของเราเหลืองแต่ถ้ามีเจ้าเจ้านี้เอาไปราดรดเนี่ยโห มันจะทำให้เร็วขึ้นนะเพื่อนๆนะ อ่า วันนี้ลุงตึงก็แก้ไขข้อมูลไปแล้วนะครับคือ การให้ อ่าทางดินจะได้ประโยชน์มากกว่าทางใบนะครับเพราะตัวนี้เขาจะเป็นตัวช่วยย่อยสลาย วัตถุอินทรีย์ช่วยย่อยพวกเศษวัสดุเศษ ขี้วัวขี้ควายเศษขี้ไก่ขี้หมูพวกนี้นะครับที่เราเอาไปใส่โคนไม้นะเรามีตัวนี้ผสมน้ำตัวนี้ลดไปด้วยมันจะได้ย่อยสลายได้เร็วขึ้นกลายเป็นฮิวมัสทำให้ พืชของเรา กินได้ นะเพื่อนๆนะ แล้วต่อไปเดี๋ยวลุงตึงจะมาพูดถึงเรื่องการขยายหัวเชื้อนะทีนี้นะ ถ้าใครไม่มีก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ <laughs> เเพื่อไปทำขยายหัวเชื้อต่อถ้าเราจะทำ เป็นแบบไม่มีหัวเชื้อเลยก็ได้ครับแต่มันก็นานบางทีก็เป็น เป็นเดือนกว่ามันจะเป็นนะบางทีก็สัปดาห์สองสัปดาห์มันแล้วแต่แดดแล้วแต่อะไรพวกนี้นะครับมันมีวัตถุพยา แวดล้อมหลายอย่างแต่ถ้าเรามีหัวเชื้อแบบนี้เราจะขยายได้เร็วขึ้นเพราะเราก็มี หัวเชื้ออยู่แล้ว วันนี้ลุงตึงจะใช้เป็นน้ำฝนนะครับคือเมื่อวานฝนตกก็ได้ลองน้ำฝนไว้ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับลุงตึง ได้เอาน้ำใส่ ภาชนะมาใส่ถังมาแล้วน้ำฝนนะครับที่รองไว้อ่าเดี๋ยวจะให้ดู ครับตัวนี้คือน้ำฝนที่ลุงตึงรองไว้นะครับรองใส่ถังไว้อ่า แล้วแล้วก็จะเอามาใส่ขวดอ่า ทำการขยายหัวเชื้อต่อไปอ่ามาดูกันต่อครับที่ลุงตึงทำนะ อ่า ลุงตึงจะใช้ เป็น ไข่หนึ่งฟองนะเพื่อนๆนะ ก่อนอื่นเราก็มาตีไข่กันเลยเบาะ นี่ครับ ไข่ฟองนี้ก็หลายบาทอยู่นะเนี่ย ตีไข่ขาวกับไข่แดงให้เข้ากันนะเพื่อนๆนะ นี่ ขั้นตอนการขยายหัวเชื้อตีให้เข้ากันเลย ง่ายๆครับทำง่ายๆอย่าทำให้มันยุ่งยากฮะเออ เออตัวนี้คือแก๊สไข่เน่าเออ อ่า ในตัวไนโตรเจนซัลไฟด์เขาว่านะเขาเรียกกันทางภาษาศัพท์ เป็นก๊าซไข่เน่าคือตัวนี้คือเอาไว้เลี้ยงจุลินทรีย์ ที่จริงแล้วมันเป็นก๊าซพิษนะ ไนโตรเจนซัลไฟด์เนี่ย แต่จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงตัวนี้มันชอบครับถ้าเราเอาอื่นเลี้ยงมันก็ ตายเขาจะตายเออ แต่มาเท แต่เวลาเราไปเทลงท่อพวกนั้นครับท่อที่มันอุดมันตันมัน ใช้งานมาหลายปีนะคลองระบายน้ำพวกนั้นที่มันเหม็นๆนะครับเอาตัวนี้ไปเทลงเลยเนี่ยโหได้ได้ผลมากเลยครับหายกลิ่นเหม็นก็หาย เดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายไปเอง นะเศษวัสดุ เศษวัชพืชพวกนั้นนะนะนี่เมื่อเมื่อเราตีเราเข้ากันแล้วก็ นี่ ลุงตึงก็จะตักน้ำใส่ตัวนี้เลย น้ำที่ลุงตึงให้ดูเมื่อกี้นะน้ำฝนลุงตึงใช้เป็นน้ำฝนครับ นี่ครับเพื่อนๆ ขนาดยังไม่ใส่ไข่เลยแดงแล้วนี่เห็นไหม <laughs> ก็เรา ลุงตึงใช้เป็นอ่าสี่ส่วนนะ หนึ่ง อันนี้นะ อ่าใช้อ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในหนึ่งส่วนหนึ่งสอง อ่า สามสี่นะครับอ่า แล้วก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ เออนะเพื่อนๆนะ ตักไข่นี่ครับ ที่เราตีเข้ากันแล้ว หนึ่งช้อนครับนี่ลุงตึงทำไม่ยุ่งยากนะครับนี่ไม่ต้องใส่อะไรอีกเลยใส่ไข่อย่างเดียวพอ นี่ครับ นี่ นี่เห็นไหมครับนี่ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆอันนี้ลุงตึงทำให้เป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวไป อืม นี่ครับ เขย่าให้เข้ากัน เรา เราทำอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ไปวาง อ่า วาง กลางแดดเลยครับอืม ให้โดนแดดสักครึ่งวันก็ดีดูดูร่มไม้นะครับอ่า ดูลักษณะร่มไม้ว่าอ่าตอนเช้าเขาโดนแดดแล้วตอนบ่ายเขาอยู่ในร่มไหมลักประมาณนี้นะครับแต่วางไว้กลางแจ้งนะครับวางไว้ที่มีแสงแดดนะเพราะเขาชื่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะเพื่อนๆนะ เออ ให้เขาโดนแดดสักครึ่งวันนะเพื่อนๆประมาณนี้ เออ ถ้าแดดมันจะจัดไปเลยเราก็ อ่าหาที่มันให้เขาโดนสักครึ่งวันแบบนี้นะเออ วางไว้เลยที่กลางแจ้งอะนะทำเสร็จเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนี่ครับเออเห็นไหมเขาแดงแล้วเริ่มแดง <laughs> เดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วนี่ <laughs> ไข่ฟองนึงนะ ลุงถึงว่าโหได้เยอะนะเนี่ย ลุงตึงใช้เป็นน้ำฝนนะครับวันนี้ นี่เหลือไว้หน่อยนึงนี่ครับเออ เราก็ตักไข่ลงไปเห็นไหมเพื่อนไข่ยังเยอะเลยนี่นะ เอ่อขวด น้ำ ลิตรหนึ่งจุดห้าลิตรนะเพื่อนๆนะใส่หนึ่งช้อนครับอย่าใส่ไปเกินนี้ ใส่ไข่ไปหนึ่งช้อนนะครับอย่าใส่เกินนี้ นี่ขวดประมาณนี้หนึ่งจุดห้าลิตร นี่ขยาวหน่อย นี่เราก็ได้หัวเชื้อต่อกันไปเลย อ่าจุลินทรีย์นี้มันเขาจะมีอายุอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเขาเลยนี่ สามสี่เดือนเขาก็จะตายไปครับ ต้องใช้แล้วแล้วเขามาขยายหัวเชื้อแบบนี้ไว้มันจะได้ไม่หมดไปนะ เออ โลกของเราพื้นดินของเราจะได้ปราศจากสารพิษล้างสารพิษออกไปแล้ว พื้นดินของเราจะกลับมาอุดมสมบูรณ์ ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ประโยชน์มันมากมายมหาศาลครับเพื่อนๆมีไว้เลย ทำไว้เลย มีประโยชน์ต่อพืชต่อคน ต่อสัตว์ ใช้ได้หลายอย่างนะเพื่อนๆนะ อืม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับการขยายหัวเชื้อ ที่ลุงตึงทำวันนี้ ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ลองทำตามดูนะครับไม่ต้องใส่อะไรมากมายครับมีแค่ไข่นะครับตีไข่ขาวกับไข่เหลืองให้เข้ากัน อ่าแล้วก็ตักใส่ขวดแค่นี้นะอ่า นี่ครับ ช้อนละขวดนี่เห็นไหมครับนี่ ไข่ฟองหนึ่งโอ้โหได้หลายขวดนะครับนี่ อ่า นี่เหลือไว้หน่อย ครับเหลือชั้นไว้หน่อยนึงนี่ แล้วเราก็ไปวางใส่แดดไว้เลย มันโดนแดดสักครึ่งวัน อ่าก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการที่ลุงตึงทำการขยายหัวเชื้อวันนี้ เป็นแนวทางครับเพื่อนๆอีกแนวทางหนึ่งง่ายๆครับแค่ตีไข่ อ่าก็เอาน้ำใส่ หัวเชื้อแบบนี้อ่า ก็ได้ขึ้นมาแล้วครับได้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมครับนี่อ่า ก่อนที่มันจะหมดไปจากเราเราก็ขยายมันไว้เรื่อยๆนะครับเพราะมันมีประโยชน์มากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมันจะไปช่วยย่อยสลายเศษวัชพืชเศษ ขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมูพวกนี้นะครับเราก็ไปเอาให้อ่าก็ลุงตึงแก้ไขข้อมูลแล้วนะ คือการให้ทางดิน อ่าจะได้ประโยชน์มากกว่าให้ทางใบครับเพราะมัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เขาจะไปช่วยย่อยสลายเศษ วัชพืชเศษ ขี้หมูขี้หมาขี้งัวขี้ควายพวกนั้นนะครับ หรืออะไรที่อยู่ในดินนะ ตัวนี้เวลาเขาออกจากขวดไปแล้วเขาจะไปหาที่หลบคือ รากไอ้ ต้นไม้ของเราไม่ว่าจะเป็นกัญชาเป็นกระท่อม หรือเป็นพืชผักสวนครัวพวกนั้นนะฮะมันจะทำให้สมบูรณ์ ประมาณนั้นนะ อ่าอ่าแล้วต่อไปเดี๋ยวลุงตึงตัวนี้คงจะพอเข้าใจแล้วนะครับอ่าอ่า ต่อไปลุงตึงจะ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ไปผสมน้ำนะครับมาตรฐานของเขาคือหนึ่งร้อยซีซีกับน้ำยี่สิบลิตร เออ เราให้ทางดินจะได้ประโยชน์มากกว่าให้ทางใบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับอ่า อ่าการแก้ไขข้อมูลขั้นตอนการให้อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับพืชนะครับไปกันครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปคือการแก้ไขข้อมูลของลุงตึงนะครับแก้ไขข้อข้อมูล การ การให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สำหรับพืช นะครับ ของเรานะ ลุงตึงมาแก้ไขข้อมูลนะครับคือการให้ทางดินจะได้ประโยชน์มากกว่าให้ทางใบเพราะว่าเพราะว่าเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้เขาจะเป็นตัวช่วยย่อยนะครับเวลาเขาออกจากขวดไปแล้วเขาจะหาที่หลบคือ เขาจะวิ่ง ชอนชัยเข้าไปหารากกัญชาของเราหรือว่ากระท่อมของเรานะ หรือว่าเป็นพืชผักสวนครัวเป็นไม้ดอกไม้ประดับพวกนั้นครับใช้ได้หมดเลยเออ หลังจากเมื่อก่อนเมื่อวันก่อนนะที่มีคลิปหนึ่งที่ลุงตึงอ่าผสมแล้วให้ทางใบไปเลยนะอ่าก็ขอแค่แก้ไขข้อมูลนะครับเพื่อนๆนะ อ่าลุงตึงจะใช้เป็น อ่า ร้อยซีซีครับคือค่ามาตรฐาน นะ หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เออ ลืมไป เราให้ตามขนาดของพืชนะฮะเอ่อถ้า พืชของเราขนาดตัวเป็นเม็ดสองเม็ดขึ้นแล้วเราก็ให้เป็นสองร้อยซีซีนะเพื่อนๆนะอันนี้ลุงตึงจะใช้อ่าเพราะอ่า เบี้ยกัญชาของเราต้นกล้ากัญชาของเรายังเล็กอยู่ก็จะใช้เป็นหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเพื่อนๆนะ อ่านี่ได้แล้วครับ อันนี้คือหนึ่งร้อยซีซีนะครับเพื่อนๆอ่าพอจะมองเห็นไหมครับ <laughs> ก็คงจะไม่เห็นแล้วนะเพราะว่ามันเริ่มเลือนลางไปแล้วอันนี้ครับอ่าแก้วตวงของลุงตึงนี่ ร้อยซีซีมันก็จะประมาณห้าช้อนแกงนะ อ่าช้อนแกงหนึ่งจะประมาณสิบซีซีเออก็ห้าช้อนแกงนะเพื่อนๆนะ ใช่ไหม หนึ่งช้อนแกงสิบซีซีก็สิบช้อนช้อนแกงสินะ สิบช้อนแกงเออจะเป็นหนึ่งร้อยซีซี เออ นะประมาณนั้นเพราะอ่าหนึ่งช้อนแกงสิบซีซีเออ สิบช้อนแกงก็ร้อยซีซีพอดีครับเพื่อนๆถ้าใครไม่มีอะไรตวงนะนี่ครับนี่ ช้อนแกงแบบนี้ สิบช้อนอ่าต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับถ้าใครไม่มีแก้วตวงแบบนี้นะช้อนแกงนะครับช้อนแกงหนึ่งประมาณสิบซีซี อ่า นะเราไปใส่กันเลยครับไปครับ อันนี้คือ น้ำที่ลุงตึงเตรียมมาครับนี่ครับเนี่ยนี่เราก็เทลงไปเลยครับนี่ลุงตึงจะเอาไปรด อ่าต้น นี่ครับต้นกล้ากัญชาที่อยู่ในกระถางเล็กและถุงดำพวกนี้นะฮะ เออลุงตึงใช้ประมาณนี้ อ่าหลังจากวันก่อนอ่า อ่าได้ อ่าหลังจากวันก่อนที่ลุงตึงทำและฉีดพ่นใน ทางใบนะครับทั้งทางใบทั้งทางใบทางต้น อ่าแต่ทางใบมันจะได้ประโยชน์น้อยครับเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เขาจะเป็นตัวช่วยย่อยนะ อ่าให้ ช่วยย่อยสลายเศษวัชพืชเศษ พวกนี้นะครับอ่าแกพวกขี้หมูขี้หมาขี้ไก่พวกนี้นะเออให้มันเป็นฮิวมัสให้พืชได้กินให้พืชได้กินได้นะเพื่อนๆนะ นี่ ผสมเข้าเข้ากันเลยครับ นี่ครับ อ่านี้ลุงตึงแก้ไขข้อมูลนะ เออหลังจากหลังจากนั้นเราก็ตักใส่เลยครับนี่ อ่ารอบเลย นี่ครับ อืม นี่ขนาด ขนาดรถ น้ำส้มควันไม้ก็ยังมีตัวมากัดอยู่นะครับนี่ เออ มันมันไม่ธรรมดานะนี่ การทำปลูกพืชนี่ครับ มีตัวมากัดเห็นไหมครับนี่ เออ นี่แหละคือการที่ตั้งไว้กับดินนะ เออ เราต้องหาอะไรมาวาง หากระดงกระดานหาอะไรมาวางนะเพื่อนๆนะ ไม่งั้นมันจะโดนกัดหมดนี่ไม่รู้อะไรมากัดมันครับนี่ ขาดยอดเลย เห็นไหม เออ เสียดาย นี่ปัญหานะครับ ปัญหาการวางกับดินก็ประมาณนี้ เออมันไม่เหมือนต้นใหญ่เออ ครับ การแก้ไขข้อมูลของลุงตึงนะครับคือการอ่า นี่ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่อ่า ถ้าเราเอารดทางดินมันจะได้ประโยชน์มากกว่าให้ทางใบนะครับ เออนี่คือข้อมูล อ่าที่ลุงตึงได้รับมา อ่า ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะฮะ ที่ทำอยู่ก็ มันได้ประโยชน์อยู่ครับให้ทางใบก็แต่มันได้น้อยไม่เหมือนเราให้ทางดินเพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เป็นเป็นตัวย่อยสลายนะครับเวลาเราลดลงไปแล้วเขาจะไปเกาะอยู่ตามรากของเขานะฮะอยู่ในราก มันจะทำให้ราก ขยายใหญ่ขึ้นหากินได้ไกลขึ้นแล้วมันก็จะสวยขึ้นครับต้นไม้ของเรานะเพื่อนๆนะ อ้าว สำหรับคลิปนี้พูดมามากแล้ว ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะไม่มากก็คงน้อย อืม ถ้าคิดว่าดีถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งติดตามให้ลุงตึงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อ้าวลืมไปครับเพื่อนๆลืมไปลุงตึงลืมบอกขั้นตอนสุดท้ายนะอ่าสำหรับการ ทำอ่าขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะเออเห็นไหมครับนี่ อ่าไข่หนึ่งใบไข่หนึ่งฟองนะผม อ่าลุงตึงขยายได้มาอีกตั้งห้าขวดเห็นไหมครับนี่อ่า ลืมบอกไปอีกว่า อ่าแหล่งที่มาของน้ำเนี่ยนะถ้าเป็นน้ำประปาเราก็ฟักไว้อ่าเอาใส่ตุ่มใส่ถังใส่อะไรรองไว้ก่อนนะครับพักไว้สักห้าหกวันนะถ้าเป็นน้ำประปาให้คลอรินเขาหมดกลิ่นคลอรินไปก่อน อ่าถ้าเป็นน้ำฝนก็ใช้ได้เลยอ่าถ้าเป็นน้ำห้วยหนองคลองบึงก็เหมือนกันครับพักเขาไว้ก่อนให้เขาตกตะกอนถ้าเป็นน้ำห้วยหนองคลองบึงนะ ถ้าเป็นน้ำกินน้ำที่เรากินได้นี้อ่าเราก็สามารถขยายต่อได้เลยนะเพื่อนๆนะ เราอย่าใช้ให้เขาหมดนะครับผมอ่าเห็นไหมนี่ยังเหลือได้ได้อีกขวดนึงเนี่ยครับนี่เดี๋ยวลุงตึงจะมาขยายให้อีกขวดนึง อ่าเราก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ใช้ไปเรื่อยๆแล้วครับอ่าเราจะรวยกันแล้ว <laughs> เป็นเศรษฐีอ่าอินทรีย์ อาจจะอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเลยนี่เราไม่ต้องกลัวแล้วพื้นดินของเราจะอุดมสมบูรณ์ครับทีนี้อ่าใส่รถไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ เออเดี๋ยวได้ต่ออีกขวดหนึ่ง อ่าตรงสถานที่ที่ลุงตึงไว้ลุงตึงก็จะไว้กลางแจ้งแบบนี้นะครับนี่ใกล้ๆแถวเบี้ยกัญชาพวกนี้นะฮะ อ่าตรงนี้มันจะโดนแดดเช้าๆแล้วสายๆมามันจะมีร่มไม้อยู่ตรงนี้ อ่า ครับมันจะโดนแดดเช้า อ่าประมาณนี้นะ <laughs> ครับคงต้องไปจริงๆแล้ว สำหรับวันนี้ก็การแก้ไขข้อมูลของลุงตึงเอ่อก็คงจะเป็นประโยชน์นะ <laughs> ให้เพื่อนๆได้ลองทำตูไหมได้ลองทำตามดูอ่า อ่า คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ <laughs> คงต้องลากันไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับผม